เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพวกเราชิกกี้เอ็นเจ
จิกกี้เอ็นเจ
ใช่แล้ว และในวันนี้พวกเราจะมาแข่งเล่นเกมซ่อนแอบกัน
ซ่อนหา
ซ่อนแอบ
ซ่อนหา
อะ
ซ่อนหาตั้งหากเรา
บ้านฉันเรียกว่าซ่อนแอบอะ
โอ้ยแต่บ้านฉันเรียกซ่อนหาดีนะ
โถเอ้ยบ้านเธอเรียกผิดบ้านฉันต่างหากเรียกถูกซ่อนแอบต่างหากเล่า
ซ่อนแล้วก็หาตั้งหากเรา
เฮ้ย
แล้วซ่อนกับแอบมันอันเดียวกันน่ะนายจะเล่นซ่อนแอบเลยเหมือนบอกว่าเล่นแอบแอบอ่ะ
โอ้ยถามน้องๆคนดูดีกว่าว่าแถวบ้านน้องๆอ่ะเรียกว่าอะไรซ่อนหาหรือซ่อนแอบ
ใช่แล้วมันก็ต้องซ่อนกับหาสิซ่อนกับแอบมันกันความหมายเดียวกันน่ะ
เฮ้ยพิมพ์บอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าน้องๆเรียกกันว่าอะไรซ่อนหาหรือซ่อนแอบ
อ๋อ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ
กดไลค์กันด้วยนะ
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
เอาแหละในวันนี้นะเอ็นเจพวกเราจะมาแข่งซ่อนหากันแต่ไม่ใช่ซ่อนหาธรรมดา
ยังไงอ่ะ
กฎกติกาของวันนี้ก็คือเราจะซ่อนตามสีบล็อกที่เราได้
ว้าแจ๋วเลยอย่าบอกนะว่าเจ้านี่น่ะคือเครื่องสุ่มอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วในเครื่องเนี่ยนะจะมีสีทั้งหมด7 8 9เอ๊ะทั้งหมด
เหนื่อยกี่สีกันแน่เนี่ยชิกกี้
9สีนะ NJ และเครื่องเนี่ยเวลาเรากดใช่ไหมมันจะทำการสุ่มสีออกมา
ว้าว
คนซ่อนจะต้องสุ่มสีจากเครื่องนี้และสีที่ตัวเองได้คือสีที่ตัวเองต้องซ่อน
เข้าใจแล้วหมายความว่าฉันสามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้แต่จะต้องเป็นสีเดียวกับที่ฉันสุ่มได้ใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องแล้ว NJ
โอ้ง่ายนิดเดียวงั้นรอบนี้ฉันขอเป็นคนซ่อนบ้างกันแล้วกัน
โอเคเธอซ่อนก่อนเลย NJ
<laughs>
ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาเริ่มกันเลย
โอเคเข้าใจแล้ว
เอาล่ะ NJ ทำการสุ่มออกมาเลยว่าเธอจะได้บล็อกสีอะไร
โอ้ ขอสีดีๆขอสีดีๆขอสีดีๆป้าอู้
เป็นไงมั่งได้สีอะไรมา
ฉันได้สีเขียว
โอ
ฉันสามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้ที่มีสีเขียว
้ โหเดี๋ยวนะแล้วสีเขียวรอบๆเนี่ยเยอะชะมัดเลยอะ
<laughs> นายจะจำกัดบริเวณก็ได้นะฉันไม่ติดใจอะไรอยู่แล้วอ่ะ
โอเคงั้นฉันขอจำกัดบริเวณแค่บริเวณรอบๆบล็อกนี้แล้วกันนะรอบๆบริเวณคอกหมูตรงเนี้ย
บริเวณคอกหมูนี่สินะ
เอาแหละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปปิดตาก่อนนะ
เข้าใจแล้
เอาละเต็มที่เลย
ว
NJ เพราะยังไงฉันก็หาเจออยู่แล้ว
แม้เจ้าชิกกี้เนี่ยดูมั่นใจซะเหลือเกินนะของที่เป็นสีเขียวในบริเวณนี้อย่างนั้นเหรอมันจะมีไม่มากแฮะแต่ว่าฉันว่าฉันทำได้ easy easy อยู่แล้วเดี๋ยวก่อนนะบริเวณคอกหมูสินะทำยังไงมันถึงจะเนียนดีล่ะฉันจะแปลงเป็นอะไรดีล่ะที่มีสีเขียวถ้าจะเอาง่ายๆเลยก็คือแต่เหมือนมันจะไม่มีแฮะงั้นฉันจะแปลงเป็น glass กันแล้วกันฉันจำเป็นที่จะต้องขยายตัวให้ใหญ่ขึ้นก่อน ป้าบอย่างนี้เอาละเรียบร้อย <laughs> เนียนสุดๆไปเลยชิกกี้ไม่มีทางรู้แน่นอนบอกเลยเอาละชิกกี้ฉันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอย่างนั้นเหรอเอ็นเจ โอ้ยกำลังนอนชิวๆสบายๆเลยเอาล่ะถ้าเธอพร้อมแล้วฉันเริ่มหาเลยนะ
โอ้ ฉันบอกเลยว่านายไม่มีวันหาเจอแน่นอน
ถ้าฉันหาเจอแล้วก็ฉันจะทำการใช้ดาบเพชรเนี่ยในการฟันเธอเลย
เฮ้ยจะขนาดนั้นเลยเหรอนายก็โหดเกินนะ
ฉันมีโอกาสตีได้ไม่เกิน3ครั้งใช่ไหม
ใช่แล้วฉันอยู่บริเวณอย่างที่นายบอกเลยอยู่บริเวณคอกหมู
บริเวณคอกหมูอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ของที่มีสีเขียวโอ้โหถ้าเธอแปลงเป็นหญ้านี่น่าจะยากพอสมควรนะเนี่ย
ใช่หรือเปล่านะ
เอ๊ะเริ่มจากการส่องหญ้าพวกนี้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะหญ้านี้มันสูงแปลกๆ
ใช่หรือเปล่าเอ้ยชิกกี้นายอย่าฟันโมซัวสิ
เอ๊ะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเพราะว่ามันจะต้องเป็นสิ่งของบล็อกเดียว
เอ้ย
ในคอกหมูอย่างนั้นเหรออยู่ในคอกหมูหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อฉันบอกแล้วฉันก็ว่าฉันอยู่บริเวณแถวๆนั้นแหละ
เอ๊ะแต่สีเขียวแถวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะนอกจากเจ้าหญ้าพวกเนี้ยอ๋อ แล้วก็พื้นสีเขียวเฮ้ยแต่ว่ามันจะเนียนอะไรขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
หรือว่าเธอซ่อนอยู่ในบ้านหรือเปล่าจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยฉันบอกแล้วไงว่าอยู่บริเวณคอกหมูอ่ะ
ฮะบริเวณคอกหมูข้างนอกเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหนี่แสดงว่าเธอซ่อนเนียนมากเลยนะเนี่ยเอ็นเจเพราะว่าฉันไม่เห็นอะไรที่มันแปลกปลอมเลยอะ
เฮ้ยการซ่อนมันก็ต้องเนียนอย่างนี้แหละนายต้องมองดีๆใช้ใจมองต้องตั้งใจมองถึงจะรู้ว่ามันแปลก
เอ๊ะอะไรของเธอล่ะเนี่ย อาจจะเป็นหญ้าจริงๆก็ได้เอาเป็นว่าฉันลองตีหญ้าสักต้นดูแล้วกันนะ
เฮ้ยจะดีเหรอ
ฉันจำได้ว่ารอบที่แล้วอ่ะพวกหญ้าเนี่ยถ้าเป็นหญ้าที่แปลงร่างมันจะไม่ผิวสวัย
ใช่เหรอ
อาจจะเป็นหญ้าหนึ่งในหญ้าที่มันสูงอย่างนี้ก็ได้ลองตีดูแล้วกันฮัจ้า
ป้าบเขาให้ผิดแล้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ว บอกเลยอ่ะฉันบอกก็ได้ฉันไม่ใช่ยาหรอก
อ่ะไม่ใช่หญ้าเหรอ
เออ
เฮ้ยถ้าไม่ใช่หญ้าเขียวๆแถวนี้ก็ต้องเป็นบล็อกดินแล้วสิ
ใช่แล้ว
เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ๊ะจริงๆแล้วดอกไม้เนี่ยถึงมันจะเป็นดอกไม้สีเหลืองแต่มันก็มีสีเขียวด้วยนะ
โอ้จะใช่แต่ว่าไม่ใช่นะ
เอ๊ะแปลกๆนะเอ็นเจมีพิรุษนะมีพิรุษเธออาจจะเป็นดอกไม้ดอกนี้หรือเปล่านะมันอยู่ตรงกลางกว่าเพื่อนเลยอะดอกอื่นไม่เห็นจะมีตรงกลางเลย
เอ้ยใช่หรือเปล่านะอย่าตีโม่ซั่วนะ
เออฉันว่าอันนี้แหละเอานะเอ็นเจเดี๋ยวยอจอ
เฮ้ยอย่าชิคกี้อย่า <laughs> บอกแล้วว่าไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ฉันบอกนายแล้วนี่นะว่าฉันไม่ใช่นะ
เฮ้ยฉันเหลือโอกาสตีแค่ครั้งเดียวเองอะ
อีกแค่ครั้งเดียวนะชิคกี้
เฮ้ยเธอจะเนียนเกินไปหรือเปล่าเนี่ยบริเวณคอกหมูมันก็มีแค่นี้ไม่ใช่เหรอ แล้วสีเขียวเนี่ยมันก็มีเอ๊ะดอกไม้อันนี้ก็มีสีเขียว
พอเถอะนาฉันไม่ใช่ดอกไม้สักหน่อยอ่ะ
เอ๊ะเธอบอกเลยเหรอว่าไม่ใช่ดอกไม้น่ะ
เออฉันรู้ว่ามันยากเกินไปเพราะฉันเนียนสุดๆไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาเป็นว่าเริ่มมองจากที่สูงแล้วกันนะเอ๋ แต่มองจากด้านบนตรงนี้แล้วเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรที่มันแปลกปลอมเลยนี่นะ
<laughs> จะเห็นได้ยังไงก็ฉันเนียนสุดๆไปเลยอ่ะ
เฮ้ยแบบนี้ก็เนียนเกินไปหรือเปล่า
โอ้ยชิคกี้นายจะหาเจอไหมเนี่ยถ้าหาไม่เจอก็ยอมแพ้ไปเถอะ
เฮ้ยเอ็นเจเธอช่วยใบ้ฉันอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
เอ้ยก็ได้ก็ได้ฉันอยู่ใกล้ๆบริเวณรั้วด้วยนะ
ใกล้ๆรั้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยใกล้ๆรั้วเอ๊ะใกล้ๆรั้ว ใกล้ๆรั้วใกล้ๆรั้วใกล้ๆรั้ว เฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่นะ
เฮ้ยชิกกี้นายหาไม่เจอ
ฉันหาไม่เจอนะสิ
เยยอมแพ้ยังอ่ะ
เฮ้ยฉันยังมีโอกาสตีอีกครั้งหนึ่งอะ
ใช่แล้วก็มีโอกาสตีแค่ครั้งเดียวอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะหมดเวลาแล้วหรือเปล่าเนี่ย
จะหมดเวลาแล้วชิกกี้
เอ้ยเอาเป็นว่าลองสุ่มตีดูสักอันแล้วกันฉันว่าเธอต้องเป็นบล็อกดินนี่แหละแต่ว่าฉันไม่รู้วิธีหาว่าบล็อกดินอันไหนเป็นเธอนะสิ เฮ้ยเอาเป็นว่าฉันตีเลยแล้วกันนะเฮ้ยใกล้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 รั้วใกล้ใกล้รั้วตีแล้วนะ3 2 1ย่อเฮ้ย
ตบโอ้โหตบเลย
เฮ้ย
ชิกกี้
เฮ้ยเธออยู่ไหนอะเธอปรากฏตัวออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะทำไมฉันถึงหาไม่เจอเล่า
เอาละนายอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวฉันจะปรากฏตัวให้ดู
ฉันอยู่ตรงคอกหมูที่
ปั๊บ เห็นแล้วยังอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเอ็นเจแบบนี้เลยเหรอโหมันเนียนมากเลยนะเนี่ยเอ็นเจ
ใช่แล้วเนียนสุดๆไปเลยอ่ะโอ้ยชิกกี้วิธีนี้นี่สุดยอดเลยนะ
โอ้ยโชคดีชะมัดเลยได้สีเขียวอ่ะสีเขียวก็แปลงเป็นพวกหญ้าได้นะสิ
ใช่แล้ว
โหเนียนมากเลยอ่ะแบบนี้ไม่มีทางหาเจอแน่นอน 100% น่ะ
นายแพ้แล้ว
เฮ้ยตาแรกฉันแพ้ซะแล้วสิ
เนื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลืออีก2ตา
เอาละรอบอีก2 รอบนะชิวๆฉันบอกเลย
โอเคโอเคไปเธอไปกด้สุ่มสีเลยว่ารอบหน้าจะแปลงร่างเป็นสีอะไรน่ะ
วู วู้วู้ โอ้ยขอสีง่ายๆเหมือนเมื่อกี้ได้ไหมเนี่ย
โหยเมื่อกี้นี้ขี้โกงชะมัดสีเขียวอ่ะ
ปั๊บโอ้โห
ได้สีอะไรอ่ะ
สีม่วง
โอ้โหฉันบอกเลยว่าสีม่วงอ่ะซ่อนยากสุดๆเลย
โอ้ยแล้วมันจะเป็นอะไรได้ละเนี่ย
เธอมองไปรอบๆสิแถวเนี้ยไม่มีอะไรสีม่วงสักอย่างเดียวอ่ะ
เอ้ยแล้วจำกัดบริเวณโซนไหนอ่ะ
เอาเป็นว่ารอบนี้ตามมาตามมาเอ็นเจ
เฮ้ยฉันตามอยู่นะวิ่งไวชะมัดเลยอ่ะ
เอาเป็นรอบๆบ่อน้ำตรงนี้ไหมอ่ะ
รอบๆบ่อน้ำนี้เหรอ
ใช่แล้ว
บริเวณบ่อน้ำนี่สิจะบ้าเหรอสีม่วงนายช่วยอะไรที่มันเป็นจริงหน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้ยงั้นเธอกำหนดมาเลยดีกว่าว่าเอาตรงไหนอะ
งั้นฉันกำหนดว่าบริเวณแถวบ้านนายก็แล้วกัน
อ๋อบ้านฉันได้มาเลยมาเลยโอ้ยสีม่วงจะไปซ่อนอะไรได้ล่ะเอ็นเจฉันบอกเลยนะว่ามันยากเกินไป
ใช่แล้ว เฮ้ยนายอะพูดขนาดนั้นน่ะเอาซะฉันสูญเสียความมั่นใจเลยอะความมั่นใจที่ฉันสั่งสมมาตั้งนานน่ะ
โอเคโอเคเอาเป็นว่าแถวๆนี้แล้วกันนะ
ใช่แล้ว
รวมถึงในบ้านด้วยหรือเปล่านะ
รวมด้วยสิ
โอเคโอเคงั้นฉันไปปิดตาในป่าแล้วกัน
อ๋อโอ้ยโอ้ยสีม่วงนี่มันก็ยากชะมัดเลยแต่จะแปลงอะไรเป็นสีม่วงได้บ้างล่ะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะบนหัวของฉันเอ๊ะ ว้าวแจ๋วเลยฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วฉันจะใช้สเต็ปเดิมนี่ยังไงล่ะ เนียนสุดๆโอ้โหดูสิโอ้โหเนียนสุดๆไปเลยอ่ะไม่มีใครจับได้แน่นอนเพราะว่าฉันน่ะเก่งเรื่องการแอบมากๆเลยแล้วก็สีม่วงเนี่ยนะจริงสิเดี๋ยวฉันขอทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเพราะว่าเจ้าชิกกี้เนี่ยจะต้องรู้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฉันน่าจะต้องหาของบางอย่างที่เป็นสีม่วงไปวางไว้ในบ้านชิกกี้ให้เจ้านั่นเข้าใจผิดก็ที่จะได้ตีเข้าไปและฉันก็จะชนะ <laughs> เอาล่ะเท่านี้เจ้าชิกกี้ก็จะสับสนแล้ว <laughs> แต่ว่าความจริงแล้วจะไม่ได้แอบในบ้าน ฉันน่ะแอบตรงนี้ต่างหากเรา เรียบร้อยเอาล่ะฉันพร้อมแล้ว
เฮ้ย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 พร้อมแล้วเหรอกำลังนอนหลับสบายสบายเลยเดีย
เน
เฮ้ย ซ่อนเร็วชะมัดเลยเอ็นเจเอาล่ะฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
อันนี้ เอาล่ะชิกกี้ถึงเวลาที่นายจะต้องตัดสินใจ
เอ๋แต่เปิดมาเนี่ยฉันก็เห็นสิ่งที่มันมีสีม่วงเลยนะ
แต่ในบ้านของนายก็มีสีม่วงเหมือนกันนะ
เอ๊ะในบ้านของฉันอย่างนั้นเหรอ ในบ้านของฉันฉันไม่เคยวางอะไรที่เป็นสีม่วงนะเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ฉันวางเองแหละ
เอ๊ะเธอวาง
ก็ไม่ได้มีกฎบอกนี่นะว่าห้ามแต่งเติมอะไรอ่ะ
ว่าไงนะโอ้โหนี่เธอวางพรมสีม่วงแล้วก็ของสีม่วงเพิ่มอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ใช่แล้ว
หน่อยแน่โอ้โหร้ายกาจชะมัดเอ็นเจโอ้ยแต่ว่ามันมีหลายอย่างเลยนะเนี่ยพรมก็มีตั้ง 4-5 อันน่ะ
เฮ้ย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  นายจะทักไปมั่วซั่วไม่ได้นายจะเป็นจะต้องตัดสินใจแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนะฉันขอสำรวจก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะมีพรมอยู่1 2 3 4 5 อันมีเจ้าหินนี่โผล่มาด้วยอ่ะฉันไม่เคยวางหินนี่ซะหน่อยนะ
โอ้ยใช่หรือเปล่าหินนั่นน่ะของนายแหละ
ไม่ใช่ซะหน่อย
ของนาย
หินนี่มีหินนี่มาด้วยก็เป็น6อัน เอ๊ะเจ้านี่ก็สีม่วงหรือเปล่า obsidian นี่สีม่วงหรือสีดำอะ
มันคือสีม่วงเข้ม
เอ๊ะงั้น obsidian นี่ก็นับสินะ ตรงมุมนี้มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าไม่มีฮะ
ฉันบอกเลยว่าฉันไม่ได้อยู่ชั้นสอง
ก็แสดงว่ามี 6-7 บล็อกเมื่อกี้นี้แล้วก็ มีข้างหน้านั่นที่เป็นบล็อกบูสีม่วงอีกโอ้โหแย่ละสิสีม่วงเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฉันมีโอกาสตีแค่3 ครั้งเท่านั้นถ้าฉันตีพลาดแล้วก็
ใช่แล้วแต่ฉันว่านายน่าจะเซนส์ดีอยู่นะชิกกี้
เฮ้ย เจ้า
เฮ้ยโหตกใจ
เอา
ตกใจหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันพลาดไปแล้ว1 ครั้งไม่ใช่อันนี้อย่างนั้นเหรอ
โอ้ยนายนึกจะตีก็ตีใจหายใจคว่ำหมดเลยอ่ะ
<laughs> ก็ถ้าเผื่อถูกฉันก็เท่ไงล่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
อย่า
เฮ้ยอะไร
เจ้าเฮ้ย
ชิกกี้นายเหลืออีกครั้งเดียวแล้ว
โอ้ยโจเอ้ยเซนส์ของฉันนี่ไม่ได้เรื่องเลยสินะ
โอ้ยนายอย่าทำฉันแบบว่าตกใจได้ไหมเนี่ย
เผลอๆเจ้าพวกเนี่ยที่เธอวางไว้อาจจะเป็นของหลอกก็ได้
อย่างนั้นเลย
อาจจะซ่อนอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเอ็นเจ
เอ้ยไม่มีตรงนั้นมีสีม่วงที่ไหนอ่ะ
จะเอ๋เจ้าเอ๋ไม่มีฮะ
ไม่มี
เฮ้ยเจ้าวิลเลเจอร์อย่ามัวแต่มองสิบอกฉันทีว่าอยู่ไหนน่ะ
<laughs> เจ้านายไม่บอกหรอกฉันน่ะติดสินบนไปแล้ว
เดี๋ยวนะวิลเลเจอร์ตัวนั้นมองไปที่แปลกๆด้วย
เฮ้ยมองอะไรอยู่
เอ๋หลังตู้นี่หรือเปล่า
หลังตู้อะไรมีอะไรสีม่วงไม่มีอ่ะ
เอ๋ไม่มีจริงด้วยฮะฉันว่านะเธอจะต้องเล่นไม่ซื่อแน่ๆเลยอะเอ็นเจ
<laughs> ฉันจะเล่นไม่ซื่อยังไงอ่ะฉันทำตามกติกาเป๊ะๆเลยนะ
ก็อย่างเช่นพวกพรมพวกเนี่ยเธออาจจะวางหลอกฉันเฉยๆแต่จริงๆแล้วเธออาจจะซ่อนในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วก็ได้นะอย่างเช่นเจ้าพวกนั้นน่ะ
ก็เป็นไปได้นะทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดเลยอ่ะ
มันเยอะเกินไปนะสิประเด็นน่ะ ฉันมีโอกาสตีแค่ครั้งเดียวจะต้องเป็นหนึ่งในบล็อกพวกนี้แน่นอนเลยอะถ้าฉันสังเกตดูแล้วเนี่ยโหยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเอ็นเจ
<laughs> ไม่ยากหรอกฉันรู้ว่านายนะจะต้องเดาถูกแน่ๆ
เฮ้ย
ตามกลิ่นไปสิ แปลกชะมัดเลยชิกกี้
เฮ้ยอาจจะเป็นหนึ่งในนี้แหละฉันว่านะเอ๊ะไหวไม่มีทางเลือกคงต้องสุ่มดูแล้วกันนะฉันว่าอาจจะเป็นตรงกลางตรงนั้นอย่างเธอซ่อนน่ะ
เฮ้ยใช่หรือเปล่าดมดีๆสิ
เอาแล้วนะเอ็นเจ 3
เอาดิเอ้ยนายดมก่อน
2 1ยา
ป้าบเขาให้
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเหรอเอ็นเจเธออยู่ไหนกันแน่เนี่ย
ก่อนที่นายจะตายฉันจะโชว์ myself แล้วกันนะ ป้าบ
ไหนอะเฮ้ยโอ้โหใกล้ใกล้จากบล็อกที่ฉันถ่ายแค่นิดเดียวเองอะ
อ๋อ ใช่แล้วเนียนกริบเลยอะชิกกี้
โอ้โหเนียนเนียนสุดยอดเนียนเกินไปอะโอ้โหอย่างนี้ก็หมายความว่าฉันก็
ฉันเนี่ยโหดชะมัดเลยส่วนเจ้าชิกกี้เนี่ยโอ้ยตาซื่อตาเซ่อสุดๆไปเลยอ่ะมารอดูกันดีกว่าว่ารอบหน้านะฉันจะได้สีอะไร ฮ่ากลับมาแล้วเหรอเอานี่ฉันให้นาย
แพ้อีกแล้วอ่ะ2 รอบแล้วเนี่ย
มาดูรอบสุดท้ายกันว่าฉันจะได้เป็นอะไรฉันก็ยังมั่นใจอยู่ดีว่ารอบนี้ฉันจะต้องชนะแง่มแง่มอ่ะ
โอ้ยมั่นใจไปเถอะเอ็นเจยังไงฉันต้องหาเจอแน่รอบเนี้ย
มาดูกัน
สุ่มมาเลยสีอะไร
ขอให้ได้สีดีๆขอให้ได้สีดีๆป้าบ
เอ๊ะ
สีแดง
เฮ้ยสีแดงของสีแดงมันก็เยอะนี่นา
เฮ้ยนายจะจำกัดบริเวณแถวไหนอ่ะ
ไอ้รอบนี้ฉันจะเป็นคนเลือกเองจริงๆแล้วเอาเป็นว่ารอบนี้ฉันจะต้องชนะให้ได้ตรงไหนดีนะตรงไหนดีนะ
เฮ้ยนายก็แบบว่ารุ่มมารวยกันหน่อยเถอะนะ
เฮ้ยเอาเป็นว่าตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้ตรงบ่อน้ำนี่เลยเอ็นเจ
เฮ้ยบ่อน้ำนี่เลยเหรอ
ใช่แล้วบริเวณรอบๆบ่อน้ำนี้แล้วห้ามเกินตรงนี้นะห้ามเกินบริเวณหลังจากตรงนี้ไปห้ามเกิน
โอ้ยนายเข้มเกินอ่ะ
รอบๆบ่อน้ำนี่เท่านั้นเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
เราต้องไปมันของสีแดงด้วย
โอ้ย <laughs> ขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยเธอจะเล่นเก่งเกินไปแล้วเอาแหละฉันไปปิดตาก่อนแล้ว
โอ้ย เอ้ยบ้าเอ้ยบริเวณนี้อย่างนั้นหรองั้นจะสร้างสถานการณ์แล้วล่ะก่อนอื่นเลยฉันจะต้องหาดอกไม้ที่มีสีแดงมาวางไว้รอบๆให้ชิกกี้เข้าใจผิดไปก่อนเพื่อที่ฉันจะได้พลางตัวได้อย่างเนียนๆพอวางแบบนี้ชิกกี้ก็จะได้ดูไม่ออกฉันก็จะได้แอบได้อย่างเนียนๆเอาล่ะสีแดงอย่างเดียวไม่พอต้องขอเบิ้ลเอาว่ามีเห็ดวางไม่ได้อะเอาล่ะวางสีแดงไว้อย่างนี้เยอะๆเลยแต่ชิกกี้ก็จะแบบว่าเฮ้ยโอ้ยสีแดงเต็มไปหมดเลยไม่มีทางที่จะหาเจอแน่นอน <laughs> แต่ฉันก็ได้ทำตามกติกาเพราะว่าฉันวางไว้รอบๆบ่อน้ำนี้ด้วยในเมื่อมีตัวล่อเป็นพวกดอกไม้พวกนี้แล้วป้า เพื่อ <laughs> สีแดงเอาล่ะ ลงน้ำหน่อยทำไมฉันไม่แปลกๆอย่างนี้แปลกๆใช่ไหมแต่เป็นว่าเท่านี้เจ้าชิกกี้ก็ไม่รู้แล้วล่ะว่าฉันน่ะเป็นอะไร <laughs> เอาล่ะชิกกี้ฉันพร้อมแล้ว
เฮ้ยพร้อมแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยกำลังนอนชิวๆเลยเอาแหละฉันมาแล้วเอ็นเจรอบนี้จะต้องหาเธอให้เจอให้ได้เลย
ไม่มีทางหรอกนะ
ยาว เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันไม่อยากจะจำได้เลยว่ารอบๆเนี่ยมีดอกไม้สีแดงเยอะขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ต้นไม้มันก็ขึ้นไปตามกาลเวลายังไงเล่า
จะบ้าเหรอเอ็นเจนี่เธอโอ้โหปรับสถานที่ใหม่อย่างนั้นสินะ
<laughs> ก็มีบ้างไม่อย่างนั้นนายก็โกงนะส
โอ้โหจงใจทำให้ฉันหาไม่เจอสินะแสดงว่าเธอจะต้องปลอมเป็นดอกไม้แน่ๆเลย
ิ
เอ๊ะ
เอ๊ะอะไรอะ
เอ๊ะ
เอ๊ะอะไรอะชิกกี้อะไรเออ
เอ็นเจ
อะไรอะทำไมฮะ
ฉันว่าฉันเจออะไรแปลกๆในน้ำด้วยแหละ
อะไรแปลกๆเลยนะหมายความว่ายังไงอะ
เออมันมีปลาแซลมอนที่ว่ายอยู่ในน้ำแบบเขาเรียกว่าไงปลาว่ายตะแคงอ่ะเธอเคยเห็นปะ
ปลาว่าตะแคงเหรอไม่เข้าใจอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
ฉันเห็นอยู่ต่อหน้าฉันเลยเนี่ยปลามันว่ายเอียงๆอ่ะมันไม่ว่ายตรงๆอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่หรอกก็เป็นปลาปกตินั่นแหละ
<laughs> มันว่ายตลกชะมัดเลยอ่ะเอ็นเจ
ยังไงเหรอไหนมันว่ายังไงอ่ะ
มันว่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจะลงโอ้โห เดี๋ยว ปลาแซลมอนมันขึ้นมาว่ายบนพื้นแล้วเอ็นเจ
อ๋อ มันถึงหน้าสวนกระแสแล้วเคยเห็นเปล่าเวลากระแสน้ำมาเปลี่ยนแซลมอนจะทวนกระแสน้ำขึ้นมาวางไข่อ่ะ
โอ้โหว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นมาบนบกเลยอย่างนั้นเหรอ
เออมันว่ายขึ้นมาวางไข่ไง
โอ้โหโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะส่งมันไปสบายเดี๋ยวนี้แหละอาจ้าเฮ้ยไหนน่าจะหนีไปไหนเจ้าแซลมอนนี่แน่
โอ้ยใจเย็น
โอ้ยปลาแซลมอนอะไรว่ายตะแคงอย่างนั้นละเนี่ยแปลกชะมัดเลยเอ็นเจ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแปลงร่างมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไอ้กระจอกชะมัดเลยรอบเนี่ย
บ้าเอ้ย เฮ้ยโอ้ยขี้โกงชะมัดเลยอ่ะแซลมอนมันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันชอบนอนตะแคงอ่ะ
โอ้แสดงว่าการแปลงร่างไม่เนียนสินะ
โอ้ยการแปลงร่างไม่เนียนเลยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าแซลมอนมันว่ายแบบปกติก็อาจจะเนียนก็ได้นะเอ็นเจเมื่อกี้เนี่ย
ก็นั่นน่ะส
เฮ้ยฉันคิดว่าเธอแปลงเป็นดอกไม้ซะอีกรอบเมื่อกี้นี้
ิ เอ้ยฉันจงใจทำให้นายคิดแบบนั้นแล้วก็แปลงเป็นแซลมอนนะอุตส่าห์เนียนๆแล้วนะนายเห็นได้ยังไงอ่ะ
ไอ้ไม่เห็นได้ยังไงล่ะปลาแซลมอนว่ายตะแคงขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยเอาเป็นว่าวันนี้ฉันแพ้2ชนะ1นั่นก็หมายความว่า
เฮ้ย รอบนี้ฉันเป็นฝ่ายชนะ
เฮ้ยเซ็งชะมัดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าฉันต้องชนะแน่ๆเลยเอ็นเจ
โอ้ยยังไงเหรองั้นมาดูกันว่ารอบหน้านายจะชนะหรือแพ้
เอาแหละน้องๆอยากให้เราเล่นซ่อนแอบแบบไหนกติกาเป็นยังไงสามารถพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับ
ใช่แล้
เอาแหละวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ล่ะน้องๆทุกคน
ว วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน
บายบายเจอกันเจอกัน
บ๊ายบา ย บ๊ายบายบ๊ายบาย